ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ12นะฮะ12 มกราคม 2023 นะครับ เกรงว่าจะจัดรายการแล้วนะจะไม่สะดวก แล้วก็จะไม่มีเวลาที่พูดยาวนะ เลยถือโอกาสอัดคลิปตรงนี้นะสั้นๆแล้วก็เดี๋ยว อัดเสร็จปุ๊บก็จะอัปโหลดขึ้นนะครับแล้วก็ พรีเมียร์นะคือออกสดๆให้พี่น้องได้รับฟังพร้อมๆกัน เรื่องที่อยากจะฝากไว้นะมันจะไม่ยาว ก็คือว่าในเวลานี้นะ ถ้าเราต้องการอยากได้ประชาธิปไตยนะ ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของฝั่งประชาธิปไตยเนี่ย นะต้องตีออกมาเป็นสาระสำคัญนะผมมีภารกิจ5ประการเชิงยุทธศาสตร์ ในการสร้างประชาธิปไตยนะ เราต้องยอมรับนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมันเป็นเผด็จการซ่อนรูปมันเป็นเครือข่ายมันเป็นระบอบ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยวันนี้เนี่ย นะ ภารกิจของสสของนักการเมืองพรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ การเลือกตั้งนะ คุณทักษิณก็บอกว่าต้องให้ได้375ในขณะที่ต้องเป็นอันดับหนึ่งด้วยนะฮะเพราะถ้าเกิดโดนชิงอันดับหนึ่งไปเนี่ยมาแย่งกันเองระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย นะเผด็จการก็จะอ้างความชอบธรรมว่าเป็นพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยนะซึ่งจริงๆมันคงเป็นไปไม่ได้นะ แต่ว่ายังมีเรื่องของการจะต้องยุบพรรคยุบอะไรอีกนะ เรื่องของการซื้อตัวสสแล้วผมได้บอกไปแล้วว่าเผด็จการไม่จำเป็นต้องได้375เหมือนเราเขามีอยู่แล้ว250ที่จริงเนี่ย เขาได้แค่100เสียงนะเขาเป็น350นะก็คือกึ่งหนึ่ง ของ750แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย350เขากึ่งหนึ่งของ700นะก็บวกเข้าไปอีก มันเขาจะได้375เนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องได้นะเกิน250ก็ได้นะ ไม่ต้องเกิน250ก็ได้สภาล่างนะ เพราะมีสวอยู่แล้วนะสว250เนี่ยเขาบวกอีก150ก็เป็น400นะ เพราะนั้นเขาไม่จำเป็นเลยที่ต้องได้250นะไม่จำเป็นเลยต้องเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้าเขาได้ที่หนึ่งเนี่ยเขาโอเคแล้วครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นวิธีการที่จะไปซื้อสสทั้งหมดดูการขับเคลื่อนของประยุทธ์ประวิตร ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาทำงานร่วมกันที่สุดก็ต้องมารวมกัน นะไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรเนี่ยนะเขาเนี่ยเป็นศัตรูเขายังไม่ได้เป็นเลย นะครับอาจจะเล่นละครกันด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำถ้าต้องการสร้างประชาธิปไตยเนี่ยผมมีภารกิจ5อย่างวันนี้นะตีย่อยเป็น5อย่างเคยพูดไว้ว่า3ภารกิจหลักที่สำคัญ นะครับวันนี้ไปดูว่า5อย่างเนี่ย นะมันมี อะไรบ้างนะ อันนี้ต้องเรียกว่าเป็น strategic missions นะครับสำหรับฝั่งประชาธิปไตยเรา นะครับ เป็นภารกิจนะ ที่จำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องทำถ้าต้องการจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ ภารกิจอันดับแรกนะครับ เราไปไล่ดูกัน ต้องถือว่าเร่งด่วนเลยนะในเชิงยุทธศาสตร์ถ้าต้องการชนะเนี่ยเราต้องแผ้วถางทางเหล่านี้ให้ได้นะหนึ่งเนี่ยนะ เราจะต้องมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง ต้องเอาคสช.ออกจากทำเนียบ ในการเลือกตั้งครั้งนี้คุณทักษิณก็บอกว่าต้องให้ได้375ขึ้นไปนะฝั่งเราต้องให้เกินเพื่อความแน่ใจนะแต่ความเป็นจริงก็คือมันจะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก หรือถ้าเป็นไปได้แล้วมันก็จะหาทางบั่นทอนนะ ล้มพรรคยุบตรงนั้นยัดตรงนี้ใบเหลืองตรงนั้นทำให้เราเนี่ยไม่ได้ถึง376ทีนี้ก็จะเกิดการเผชิญหน้ากันนะ ไม่สงบไม่ง่ายหรอกยิ่งเราได้คะแนนเยอะแล้วเขาต้องหักห้ามหันเนี่ยนะ มันก็จะยิ่งทำให้ประชาชนไม่พอใจเพราะเขาจะต้องทำให้ได้250ในสภาล่างให้ได้นะ ไม่โดยเล่ห์ก็โดยกลไม่โดยมนต์ก็โดยคาถา การมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งนั้นนะเราจะต้องทำตั้งแต่ช่วงหาเสียงนะ ทำยังไงนะให้แน่ใจว่าเราต้องแพ้ไม่ได้นะ แล้วต้องให้ได้ถึง375 376ให้ได้ หรือนะครับ นะพี่น้องจะ คิดการใดนะตั้งแต่ช่วงหาเสียงช่วง วันเลือกตั้งนะช่วงระหว่างเลือกตั้งการนับคะแนนแล้วก็หลังเลือกตั้งเนี่ยถ้ามีการยุบพรรคยุบเพิกต่างๆเนี่ยจะทำอย่างไรเนี่ย เป้าหมายเราคือเอาคสช.ออกจากทำเนียบคือไม่ให้กลับเข้าไปเป็นรัฐบาลอีกคสช.เนี่ยไม่ใช่ประยุทธ์คนเดียวนะต้องจำเอาไว้นะทั้งคณะนะ ทีนี้ แม้ว่านะคุณทักษิณจะบอกว่าเราเนี่ยต้องให้ได้376แล้วก็บอกว่าแลนสไลด์เนี่ยต้องแบบนี้เท่านั้นเนี่ยแต่ความเป็นจริงก็คือเขารู้ว่าเราไปทางนั้นเนี่ยก็คือเราเข้าฮอสเราชนะ เขาก็ไม่ยอมให้ไปทางนั้นเขาจะสู้เต็มที่ แล้วตัวสำคัญคือว่าเขาไม่จำเป็นต้องได้376เหมือนเรา เขามี250อยู่แล้วเพราะนั้น250สวแต่งตั้งเนี่ยการเตรียมการสำหรับการปิดสวิตช์สวแต่งตั้ง ปิดสวิตช์คือให้ไม่ให้ทำงานให้หยุดทำงาน นะให้ไม่มีประสิทธิภาพ ให้ไม่มีผล ทำอย่างไรเนี่ยนะตั้งคณะขึ้นมาทำงานเลยครับ รวมตัวกันเลยใครอยู่ที่ไหนยังไงจะคิดลับกันนะจะทำยังไงเนี่ยต้องทำนะ จริงๆนะถ้าปิดสวิตช์สวได้ในการเลือกตั้งเราแทบไม่ต้องเหนื่อยมากเลย นะครับได้ตั้งรัฐบาลแน่นอน นะ นี่การปิดสวิตช์สวแต่งตั้งเนี่ยจะปิดเฉพาะตอนเลือกนายกหรือว่าจะปิดนะยาวไปเนี่ย ก็พวกนี้ก็มีอายุอยู่อีกไม่กี่ปีแล้วนะ อีกปีหนึ่งมั้งนะปีกว่าๆหรือเปล่า เนี่ยมันก็จะไปแล้วแต่ว่าเรื่องเลือกนายกเนี่ยนะซึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นเร็วเนี่ยถ้าไม่เกิดปรากฏการณ์อย่างอื่นเนี่ย เราจะต้องหาวิธีการเตรียมการวางแผนแต่วันนี้นะไม่ใช่ไปรอวันนั้นแล้วก็ ค่อยลุกกันขึ้นมาเนี่ย เตรียมการเงียบๆหรือจะเป็นลักษณะที่นะ เคลื่อนไหวแนวเปิดด้วยก็ได้แต่ที่สุดแล้วจะต้องไม่ให้สวเนี่ย เข้าไปเลือกนายกในวันนั้นได้ วันนี้เสรีนะสวเนี่ยมันออกมาแล้วนะทิศทางที่ไปคือต้องเลือกคสช.นะลุงป้อม นะแล้วก็ประยุทธ์อยู่แล้วนะเนี่ย เราเห็นกันอยู่เราก็รู้กันอยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าปิดนะ ด้านหนึ่งเราทำให้คะแนนเสียงเราได้เยอะที่สุดนะ พอมีความชอบธรรมยิ่งเยอะก็ยิ่งชอบธรรมนะสองคือถ้าเกิดว่าเขาเล่นอะไรเราเนี่ยนะ เขาเล่นงานเราเขาเสียความชอบธรรมยิ่งมาใช้สวไม่ได้เนี่ยนะ ก็ปิดทางที่เขาจะกลับเข้าสู่ทำเนียบ1กับ2ต้องไปด้วยกันนะทีนี้ปิดสวิตช์สวเนี่ยทางเพื่อไทยนักการเมืองเนี่ยออกมานำไม่ได้เพราะสวมันมาตามรัฐธรรมนูญ คนที่เอาสวออกหรือปิดสวิตช์สวได้ต้องเป็นพลังประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจทั้งหมด นะครับนักการเมืองไปเล่นในเกมถ้าไปทำผิดรัฐธรรมนูญ นะครับออกมาเคลื่อนไหว โจงครึ่มเกินไปเนี่ย นะ เขาจะโดนเขาจะโดนในฐานะเขาทำไม่ได้เพราะนี่เป็นภารกิจของประชาชนนะ เนี่ยเราต้องไปมีส่วนร่วมแล้วบางอย่างต้องนำเองต้องทำเองนะ อันที่3คือวางรากฐานสร้างสภาประชาชนเนี่ยการดำเนินการใดๆนะอันนี้เป็นกุศโลบายเลยนะ มันไปพูดกันในด้านที่เป็นด้านบวกนะ ฟังเรื่องร้องทุกข์รับราวเรื่องร้องทุกข์ช่วยเหลือทั้งด้านกฎหมายพิทักษ์ผลประโยชน์เฉพาะท้องถิ่น ในท้องถิ่นตัวเองสนับสนุนส่งเสริมประชาธิปไตยเป็นที่รวบรวมปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วก็ นำไปสู่การแก้ไขโดยการส่งผ่านไปที่อื่นหรือว่าดำเนินการหรือส่งไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอะไรเงี้ย นี่ยกตัวอย่างคร่าวๆเป็นเรื่องทำได้เลยไม่ต้องผิดกฎหมายไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ขอให้พี่น้องเนี่ยเอาตัวนี้มาเป็นกุศโลบายเป็นฐานแล้วใช้ได้ยาว สภาประชาชนนี่เป็นเรื่องแผนระยะยาวนะใช้ได้ยาว ให้เดินเกมคู่กันไปนะเพราะพลังของประชาชนเนี่ยมันคือ เครื่องมือสำคัญ คือปัจจัยสำคัญ ของการสร้างประชาธิปไตย แล้วจริงๆประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ก็ต้องมีประชาชนที่เข้มแข็งที่มีรูปมีร่างมีการจัดตั้งมีการประสานงานมีการเคลื่อนไหวนะจับต้องได้เชิงปริมาณและคุณภาพทำให้เกิดผลได้จริงนี่แหละฐานของประชาธิปไตย แล้วก็ทำได้โดยที่นะพี่น้องก็รู้เอาไว้ภารกิจเนี่ยเปิดหน้าได้เลยนะ อีกอันหนึ่งเนี่ยนะอันนี้จะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ส่วนที่เปิดก็เปิดส่วนที่แต่สำคัญต้องไม่เปิด ต้องจัดตั้งขบวนปราบกบฏ ถ้ามีการรัฐประหาร หรือนะครับ มีการล้มพรรคการเมืองของประชาชนเนี่ย นะ ไม่ว่าจะโดยทหารออกมารัฐประหาร หรือว่านะ โจรในชุดครุยนะ9คนเนี่ยถ้ามันจะออกมาปล้นแล้วก็ยึดอำนาจล้มล้างพรรคการเมือง นะหรือทั้งกกต.หรืออะไรพวกนี้ เมื่อเป็นการทำลายอำนาจของประชาชนเนี่ยต้องถือเป็นกบฏ กบฏก็ต้องถูกปราบใครจะปราบก็ประชาชน นะประชาชนจะทำอย่างไรเนี่ยไม่ใช่ถึงวันนั้นเขาทำอะไรปุ๊บก็นั่งหวอกันอยู่ต้องจัดตั้ง ใครจะตัดตั้งอย่างไรนะผมให้แนวไว้ก่อนนะ ให้แนวไว้ก่อนถ้าท่านอยากได้ประชาธิปไตยอยากชนะท่านนิ่งดูดายไม่ได้แล้วคนก็ถามว่าให้ทำอะไรให้ทำอะไรเนี่ยวันนี้ผมย่อยมาให้แล้วนะ ย่อยมาให้แล้ว แน่นอนคนบอกโอ้แค่นี้เหรอด็อกเตอร์กระจอกจังเลยไม่หรอกครับมดแดงล้มช้างนี่นะ บอกแล้วว่านะ ภารกิจที่สำคัญเนี่ยนะ ก็คือการที่ต้องให้สถาบันกษัตริย์เนี่ย ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ เป็นศูนย์กลางอำนาจและผลประโยชน์หรือให้ใครมาห้อยมาโหนนะครับหรือไป ตราประทับรับรองการรัฐประหารหรือการกระทำใดๆที่ขัดกับหลักการประชาธิปไตยต้องเอาสถาบันกษัตริย์ไปอยู่ในจุดที่สมควรจะอยู่ นะภายใต้กรอบกติกาที่ควรจะเป็นตามระบอบประชาธิปไตย การรณรงค์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นี่เป็นเกมยาวนะ เพราะว่าถ้าสมมติว่านะเราทำอย่าง4ข้อแรกไม่ได้เนี่ย นะ กษัตริย์ก็ยังไม่ถูกบีบและยังไม่มีวิธีการที่ทำให้กษัตริย์เนี่ยมาเป็น นะมาอยู่ใต้อำนาจประชาชนได้เขียนรัฐธรรมนูญมาเนี่ยนะ ทหารก็เข้ามารัฐประหารอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดตั้งขบวนปราบกบฏนั้นสำคัญมากนะ การจะทำอะไรที่เป็นเชิงก้าวหน้าเนี่ยนะครับพวกที่จะมายุบพรรคของประชาชน นะหรือจับคนที่รณรงค์หาว่าผิดกฎหมายนะตั้งคดีความเข้ามาใส่เนี่ยเหมือนวันนี้น้องๆทั้งหลายที่โดนนะ ต้องการให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ไปชุมนุมประท้วงมันก็อ้างว่าละเมิดอำนาจศาลบ้าง การรวมเนื้อรวมตัวของประชาชนจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นที่สุด การรณรงค์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นั้นวันนี้นะคนที่ออกหน้ามาเขา ก็เรียกว่า จับขังคุกจับกุมคุมขังนะ จนกระทั่งเข็ดหลาบกันไปนะ วันนี้ก็ยังไม่ได้หยุด การจะรณรงค์เนี่ยก็ต้องไปนั่งคิดเอาขบวนเปลี่ยนระบอบข้างนอกสหพันธรัฐทั้งหลายเนี่ย ท่านจะต้องนะชูในเรื่องเนื้อหาสาระการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ย ว่าทำไมต้องปฏิรูปแต่ละข้ออะไรเป็นยังไงมีข้อเสียอย่างไรสภาพที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย แล้วจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเปลี่ยนแล้วจะดีอย่างไรต้องทำให้คนไทยเห็นด้วยมากที่สุด นะครับ จะใช้วิธีการนะจะเผ็ดจะร้อนจะมันจะมีเหตุผลเป็นวิชาการจ๋าจะนิ่มจะอะไรแล้วแต่นะแต่เป้าหมายคือสถาบันกษัตริย์ต้องเปลี่ยนฐานะ ให้เรื่องที่บอกจะรณรงค์ให้ไปล้มเนี่ยมันพูดไม่ได้นะถ้าพูดก็ตายนะคนประกาศตายเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรื่องเหล่านี้เนี่ย ก็หวังว่านะพวกเราจะ เข้าใจแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะครับผมนั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็น เสียงที่นะ พยายามที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ก็ หวังว่าพี่น้องจะเอาไปพิจารณาปฏิบัติการนะแน่นอนนะเวลาปฏิบัติการเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย นะพี่น้องก็ไม่รู้จะไปเริ่มยังไงจะไปรวมใครอะไรยังไงดีนะผมบอกแล้วว่าในจังหวัดของท่าน นะปรับทุกข์ผูกมิตรรู้จักกันให้เยอะๆนะให้มีตัวแทนที่เป็นตัวแทนจากทุกตำบลอำเภอจังหวัดในจังหวัดทุกตำบลทุกอำเภอมารวมกันเป็นแกนใหญ่ๆก่อนจากนั้นค่อยๆหาทางนะครับ สร้างตัวแทนเราอยู่ใน ทุกหมู่บ้านนะทุกหมู่บ้าน แล้วถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะ เราก็จะถือว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะ เราจะได้ มีผู้ปฏิบัติงานนะ ภารกิจใดๆที่เรา ได้พูด นะ ได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะ มันก็จะเป็น เรื่องที่สามารถจะเอาไปปฏิบัติได้เนาะ ทำไมไม่มีละแป๊บนะ สักครู่นะ ต้องย้ำอีกทีหนึ่ง5ภารกิจนะ ไม่โผล่นะอยู่ๆก็หายไปเลยนะ5ภารกิจเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ยังไม่โผล่นะฮะแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม เอาภาพเนี่ยขึ้นค้างไว้ให้พี่น้องได้เห็นพร้อมๆกันนะแป๊บหนึ่ง วันนี้นะครับแนวทางสำหรับการปฏิบัติในงานเฉพาะหน้าเนี่ยนะพวกเราต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะ ต้องใช้วิธีการอย่างนี้เอาภาพเอา นะครับตามนี้นะพี่น้องนะภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์5ประการนะที่พวกเราจะต้องช่วยกันทำเนี่ย ตามนี้เลยนะฮะ1มีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง เอาคสช.ออกจากทำเนียบนะ ซึ่งมีรายละเอียดเยอะแยะไปหมดนะครับต้องช่วยกันทำจริงๆจังเตรียมการปิดสวิตช์สวแต่งตั้งอย่าไปหวังคนนั้นคนนี้จะทำสสมาทำไม่ได้ครับ มันทำไม่ได้ทำในสภายิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะ เพราะข้างนอกต้องเตรียมการ วางรากฐานสร้างสภาประชาชนนี่ทำได้ยาวนะ ทำได้ยาว แล้วเรื่องการจัดตั้งขบวนปราบกบฏเนี่ยนะอันนี้อาจจะต้องจัด แนวรับนะเพราะเป็นเรื่องที่จะต้องดีลกับเรื่องอำนาจรัฐ คนที่ถือปืนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ทำโดยไม่โฉงฉางไม่ให้เขารู้ว่าใครเป็นใครแต่ต้องมีทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็สานกันเป็นขบวนระดับประเทศถ้าไม่จัดตั้งไม่เตรียมไว้นะถึงเวลาถ้าบอกว่าจะลุกกันขึ้นมาเนี่ยนะมันจะไม่เกิดผลและจะสู้ทหารไม่ได้ นะครับต้องคิดการเตรียมการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะการรณรงค์ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์นี่เป็นเรื่องต้องทำกันต่อเนื่องยาวนานนะ ก็หวังว่าพี่น้องจะนะน้อมจิตน้อมใจเข้าหาสาระเหล่านี้นะแล้วก็คิดหาแนวทางที่มันสร้างสรรค์ที่มันทำให้เกิดผลได้จริงๆ นะครับถ้าทำได้จริงสำเร็จทุกขั้นตอนเนี่ย ปี66นี่มันจะไม่เหมือนที่ผ่านมาแล้ว มันจะต้องก้าวหน้า คืบรุกคืบเข้าไปสู่การเป็น ประชาธิปไตยมากขึ้น ดุลยภาพในเชิงอำนาจฝั่งประชาชนจะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นไม่ได้เต็มร้อยนะครับไม่ได้สำเร็จเต็มร้อยนะ แต่เป็นงานที่นะในเชิงยุทธศาสตร์แล้วต้องคืบไปข้างหน้าต้องรุกให้ถูกจุดแล้วทำให้มันเกิดผลไม่ใช่พูดแต่ความฝันที่มันยาวไกล แต่ว่าไม่มีรายละเอียดการปฏิบัติงานเลย มันเรียกว่าเป็นการคิดแบบไม่มีรายละเอียดจับต้องไม่ได้แต่นี่ผมย่อยมาเป็น5ภารกิจหลัก พี่น้องเอาไปพิจารณานะครับ แล้วหวังว่านะปีใหม่นี้นะครับภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ของฝั่งประชาธิปไตยนี้นะครับ จะทำให้เรานั้นนะครับก้าวไปสู่ ชัยชนะครับ บุญรักษาพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วโอกาสหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนาน ผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับ